PANACEE Medical Center จำกัด มองเห็นความสำคัญของสังคมผู้สูงอายุที่ต้องการมีสุขภาพที่ดี มีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิต และการมีส่วนร่วมในสังคมที่มีคุณภาพ ขยายการบริการในการดูแลส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุอย่างครบวงจร พร้อมประกาศเปิดตัว PNC Nursing Care ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่เข้ามาตอบโจทย์และรองรับสังคมผู้สูงอายุอย่างครบวงจร ด้วยบริการทางการแพทย์ พร้อมเป็นศูนย์ช่วยดูแลสุขภาพและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงวัย โดยการนำเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์ชั้นนำมาเป็นตัวช่วยในการเก็บข้อมูลทางการรักษา เพื่อส่งต่อแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่สามารถรักษาได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ท่านที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ PNC NursingCare ค่ะ
ค่ะก็ค่ะวันนี้กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ได้รับเกียรตินะคะจาก PNC Nursing Care ให้มาร่วมกันเปิดกิจกรรมกิจการที่ทำหน้าที่ในการดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าจากการทำงานของกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยเราพบว่าประเทศไทยเราวันนี้เราเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์แล้วเพราะว่าเรามีคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหรือที่เราเรียกว่าผู้สูงอายุเนี่ยร้อยละ ยี่สิบ ของประชากรทั้งหมด แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าไม่เกินปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เราจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าเป็นผู้สูงวัยแบบ Super Age Society ก็คือสูงวัยแบบสุดยอดแล้ว ในกลุ่มของผู้สูงอายุเองเนี่ยก็ยังแบ่งออกมาเป็น สาม กลุ่ม ที่เรียกว่า Active Aging ก็คือยังแข็งแรงอยู่เนี่ยมี เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาวะที่ติดบ้านและติดเตียงก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ คนกลุ่มที่ดูแลได้ ยากลำบาก แล้วก็ต้องมีคนเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด รวมถึงต้องมีการให้บริการทางด้านการแพทย์ที่ที่มีมาตรฐานเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เป็นตัวช่วย ช่วยอะไรบ้างช่วยสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือช่วยให้ ลูกหลานน่ะที่จะต้อง ต้องทำหน้าที่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองก็คือทำงานไปพัฒนาประเทศเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาคุณพ่อคุณแม่มาฝากในการดูแลได้โดยที่ไม่ต้องห่วงว่า พ่อแม่จะได้รับการดูแลแบบไหน อันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าผู้สูงอายุอ่ะที่อยู่ในภาวะที่ ติดบ้านแล้วแล้วก็ติดเตียงแล้วเนี่ยจะได้รับการดูแลอย่างมีมาตรฐาน ซึ่งการที่จะเปิดสถานประกอบการเรื่องการดูแลผู้สูงอายุได้แห่งหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้องผ่านกระบวนการในการที่จะไป ขออนุญาตนะคะ แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของมาตรฐาน ดังนั้นนะคะก็ถือว่าการเปิด Nursing Care ในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีก อีกบริการหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุแล้วก็ลูกหลานที่ต้องดูผู้สูงอายุในภาวะติดบ้านติดเตียงอ่ะมีความคลายกังวลมากขึ้นแล้วก็เพิ่มเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุมากขึ้นก็ วันนี้ในฐานะที่ดูแลกรมกิจการผู้สูงอายุก็รู้สึกชื่นชมค่ะอยากให้มีสถานประกอบการแบบนี้เพิ่มขึ้นแล้วก็จริงๆก็อยากจะเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีสถานประกอบการที่ดูแลผู้ที่ มีมีภาวะที่สามารถจ่ายเงินได้ก็อยากจะให้ช่วย มาสนับสนุนนะคะในส่วนที่เป็นกลุ่มเปราะบางด้วยค่ะ
ในส่วนของ พี เอ็น ซี Complex นะคะ เราแบ่งการบริการออกเป็น สาม กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือจะเป็น พี เอ็น ซี Clinic พี เอ็น ซี Clinic เนี่ยเราจะให้บริการทางด้านการแพทย์ที่ครบวงจร แล้วก็สหวิชาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์ พยาบาล นักกายภาพบำบัดค่ะ นักกิจกรรมบำบัด แล้วก็รวมทั้งแพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน ถือว่าบูรณาการเลยค่ะ รวมทั้งที่เรา นำศาสตร์ชะลอวัยนะคะ นวัตกรรมต่างๆ พวกนี้ค่ะ เข้ามาเพื่อดูแลเป็นองค์รวมนะคะ ก็คือจะเน้นด้านการแพทย์ ส่วนที่สองคือ พี เอ็น ซี Nursing Care นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่พักสำหรับผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงนะคะ อย่างที่ท่านอธิบดีได้บอกว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง ตรงนี้เรามีการดูแลขนาดรองรับถึง สี่สิบ เตียง สี่สิบ ท่านนะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือกิจวัตรประจำวันทางการพยาบาลนะคะ ครอบคลุมไปจนถึงผู้ป่วยที่ติดเตียงใส่สายหรือว่าต้องการการฟื้นฟูในระยะพักฟื้นค่ะ ส่วนที่สามคือ พี เอ็น ซี Senior Club นะคะ ตรงนี้จะเป็น คอนเซปต์ใหม่ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้สร้างความสุขและก็คุณภาพชีวิตมากๆนะคะ ก็คือเราเน้นกิจกรรมระหว่างวันนะคะ หรือแล้วก็ให้บริการในการรับฝากระหว่างวันด้วยสำหรับที่ ลูกหลานนะคะ ที่ต้องไปทำงานก็สามารถที่จะ ส่งคุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมสันทนาการกับเราได้ค่ะ
หลักทาง PANACEE เราที่มีความชำนาญเรื่องการรักษาฟื้นฟูอยู่แล้ว เราเอาศาสตร์ในการป้องกันโรคสโตรกสมองเสื่อม นะคะ ที่เป็นภาวะ ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงที่จะเป็นเรื่องโรคสมองเสื่อม สโตรก อัลไซเมอร์ ที่นี่เราจะมีตั้งแต่ป้องกันและรักษาด้วย ด้วยนวัตกรรมของ PANACEE เราไม่ได้ใช้ chemical เราใช้การฟื้นฟู และส่วนสำคัญที่นี่ก็คือพอกลางวันเอาพ่อแม่มาอยู่ดูแลเหมือนตอนที่พ่อแม่ไปส่งเราเรียนค่ะ ก็สามารถเอามาไว้ดูแลที่นี่ แต่สิ่งสำคัญนอกจากมีกิจกรรมแล้ว เราสามารถใช้นวัตกรรมในการฟื้นฟูเรื่องสมองสโตรกซึ่งเป็นภาวะ ของผู้สูงอายุ จริงๆเราไม่อยากให้ผู้สูงอายุไปถึงภาวะพึ่งพิง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ active อยู่ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ดูแล ยังไงเราก็ต้องไปถึง เราเหมือนรถคันหนึ่งอะค่ะ เมื่อเราใช้มันมาสักระยะหนึ่งแล้ว มันต้องการการดูแล ศาสตร์ของ PANACEE ที่มีความชำนาญคือเรื่องการฟื้นฟู โดยเฉพาะเรื่องหลอดเลือด สมอง อันนี้เหมาะกับในการที่จะดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งมาต่อยอดกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะในส่วนของ พี เอ็น ซี Senior Complex ทั้งหมดเลยนะคะ ในทุกภาคส่วนเนี่ยเราวางว่าที่นี่เรามีความตั้งใจที่จะให้เป็นต้นแบบนะคะ ที่จะรองรับสังคมผู้สูงอายุนะคะ ให้สร้างคุณภาพต่างๆให้กับผู้สูงอายุ ส่วนทางด้านที่ในเรื่องรายได้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถในการจ่ายระดับหนึ่งนะคะเราคิดว่าเราจะเติบโตได้ในปีแรกเนี่ยถึง ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ เนื่องจากบริการทางการแพทย์ที่ครบวงจรค่ะค่ะแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีค่ะค่ะ เนื่องจากว่าตัวส่วนของ พี เอ็น ซี Clinic เนี่ยเรามีวิชาชีพในต่อวันเนี่ยค่ะถึง สิบ กว่า สิบ กว่าด้านนะคะ ดังนั้นเราสามารถรับผู้ป่วยนอกค่ะได้วันหนึ่งถึง ห้าสิบ ท่านค่ะ
หุ่นยนต์ที่สามารถสั่งผ่านสมองได้นะคะที่เป็นเทคโนโลยีญี่ปุ่นที่นี่เราเป็น
สมอง
center ที่แรกและที่เดียวที่เข้ามาร่วมด้วยและนวัตกรรมการรักษาหลอดเลือดโดยไม่ใช้ยาซึ่งเป็นความสำคัญมากของผู้สูงอายุเรามีนวัตกรรมการดูแลพวกระบบสมองที่เป็น หนึ่งเดียวเลยถือว่าตอนนี้ในการที่เราจะ สามารถให้ผู้ป่วยกลับมาแข็งแรงไม่ ลดความเสี่ยงจากการเป็นสโตรกและสมองเสื่อมนี่คือนวัตกรรมมันจะเป็นภาพรวมๆที่นี่จะมีทั้งเครื่องมือมี ไอ วี treatment และมี supplement คือดูแลทั้งหมด ของการที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะก็ต้องมีหลายศาสตร์เข้ามารวมกันค่ะ
ขออนุญาตส่งไปส่ง <laughs> ค่ะ การตอบรับดีมาก เนื่องจากว่าเรื่องของอาคารสถานที่อะค่ะ เราสามารถทำได้ค่อนข้างที่จะ สวยงามน่าน่าอยู่นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะที่เวลาลูกค้ามาเยี่ยมชมอะค่ะ เราจะมีความพร้อมไม่ว่าเรื่องสถานที่แล้วก็บุคลากรที่ให้ข้อมูลจนสร้างความมั่นใจได้ ดังนั้นเนี่ยเรามีการประชาสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ สัก หนึ่งถึงสอง เดือนก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยทราบล่วงหน้า แล้วก็ปัจจุบันก็มีเริ่มมีการจองไว้แล้ว เมื่อเรา เปิดงานนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยก็จะสามารถรับรับผู้ป่วยเข้ามาใช้บริการได้ได้เลยค่ะค่ะ
พูดถึง
แพทย์แพทย์ถ้าเกิดเป็นแพทย์ของด้าน เป็นคุณหมอนะคะ จะเป็นบ้านแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ เราจะ มีมีคุณหมอคุณหมอเบิร์ตคุณหมอจันทศิรินะคะ คุณหมอจะเป็น Family Medicine คุณหมอจะเป็นเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการดูแล ผู้ป่วยในระยะพึ่งพิง แล้วก็การที่ดูแลองค์รวม แล้วก็เป็นเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ สังคมผู้สูงอายุตอนนี้มากๆนะคะ รวมทั้งท่านก็มีความรู้ในเรื่องของการที่จะดูแลในเรื่องของโรคเรื้อรังต่างๆ ได้แบบองค์รวมค่ะ เพราะผู้สูงอายุท่านหนึ่งเนี่ยแต่ละท่านไม่ได้มีโรคเดียว ดังนั้นนะคะ การที่มีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ทำให้อุ่นใจแล้วก็สบายใจที่ดูได้ภาพรวมนะคะ นอกนั้นก็จะเป็น แพทย์ช่วยเชี่ยวชาญด้านศาสตร์ชะลอวัยต่างๆ ค่ะ จริงๆ ถ้าย้อนไปสัก สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเป็นเรื่องใหญ่ที่ในการฝากดูแลในในศูนย์ nursing home เป็นเรื่องที่ดูเป็นแง่ลบนะคะ แต่ปัจจุบันในความรู้สึกเหล่านี้ดีขึ้นมากแล้ว รวมทั้งถ้าท่านอยู่ในภาวะที่พึ่งพิง และต้องการผู้เชี่ยวชาญในการดูแลค่ะ nursing home หรือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น choice ที่ดีในการที่จะดูแลท่านได้ใกล้ชิด แล้วก็ดูแลแบบมีความรู้นะคะ จริงๆแล้วลูกหลานเนี่ยมีความตั้งใจที่จะดูแลเองอยู่แล้วหากมีความพร้อมในแง่ของความรู้แล้วก็เวลานะคะ ค่ะ ตอนนี้ความรู้สึกเหล่านี้ดีดีขึ้นมากแล้ว เพราะว่าเหมือนการให้สิ่งที่ดีค่ะ ค่ะ
จริงๆก็กรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยค่ะเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการในการที่จะดูแลเรื่องของมาตรฐานสถานประกอบการ โดยผู้ที่เป็นเจ้าภาพหลักในการดูแลเนี่ยคือกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ใน ในทุกครั้งอะค่ะที่จะมีการเปิดสถานบริการก็จะต้องมีการขออนุญาตไปที่ทางกระทรวงสาธารณสุข ไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่เปิดสถานนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะมีการอบรมเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรระยะสั้น สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ซึ่งกรมกิจการผู้สูงอายุทำหน้าที่ในการดูแลอยู่ ก็ต้องเอาหลักสูตรมาให้ดูนะคะว่าหลักสูตรนั้นน่ะมันสอดคล้องกับ สิ่งที่ควรจะเป็นหรือเปล่านะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะคะ รวมถึงหลักสูตร สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ทีนี้ในหน่วยงานแต่ละหน่วยอะค่ะ จะต้องมีความพร้อมในหลายเรื่อง เช่น แพทย์พยาบาลแน่นอนนะคะ กับผู้ที่จะทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุก็ต้องมีการอบรมตามหลักสูตรต่างๆ อย่างที่บอก เรื่องของอาคารสถานที่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความจำเป็น เพราะว่า อย่างที่บอกนะคะว่า ถ้าเกิดสถานที่ไม่ได้มาตรฐาน มันจะส่งผลให้การดูแลผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ เช่น การพลัดตกหกล้มในห้องน้ำนะคะ หรือว่าไม่มีราวจับ ไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เช่นถ้าเกิดท่านเดินไม่สะดวก ต้องมีรถเข็นไหม ต้องมีอุปกรณ์ช่วยไหม ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทางสถานประกอบการจะต้องมีการเตรียมเตรียมการ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือการให้บริการผู้ที่เป็นผู้สูงอายุที่มาใช้บริการที่นี่ ซึ่งก็จะต้องมีแผน เขาเรียกเป็น ไอ ดี พี การดูแลรายบุคคล แต่ละคนดูแลไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยภาวะสมองเสื่อมก็ไม่เหมือนกับผู้ที่มีภาวะจิตเวช ก็ไม่เหมือนกับคนที่ซึมเศร้า หรือไม่เหมือนกับคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้านอื่นๆ ดังนั้นเนี่ยการเข้ามากระบวนการคัดกรองเบื้องต้นเป็นสิ่งสำคัญมาก พอคัดกรองได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ทางสถานประกอบการก็จะต้องออกแบบ ว่าจะต้องดูแลผู้สูงอายุแต่ละท่านแบบไหนบ้างนะคะ พอออกแบบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ทางสถานประกอบการก็จะต้องวางแล้วว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องการแพทย์จะเป็นยังไง เรื่องโภชนาการจะเป็นยังไง ท่านเป็นเบาหวานเป็นอะไรหรือเปล่า ก็ต้องดูแลอย่างครบถ้วน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้อง ต้องพร้อมที่จะให้มีกระบวนการในการที่จะเข้าไปตรวจสอบเพื่อให้ได้มาตรฐานด้วย ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเรามีผู้สูงอายุเยอะมากขึ้นจริงๆ แม้ว่าผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง จะมีจำนวนไม่มาก แต่การดูแลนั้นน่ะใช้งบประมาณสูงมาก แล้วก็ต้องใช้ คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็มีเป็นคนที่มีความเข้าใจ คือไม่ใช่เข้าใจแค่เรียนมาแล้วเข้าใจ แต่ต้องต้องเกิดมาจากหัวใจเลยนะคะ ที่ต้องอยากดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นมิติที่ ต้องทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดมาตรฐานให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ในส่วนของ PNC Nursing Care นะคะ ตอนนี้เราพร้อมให้บริการแล้วค่ะสำหรับผู้ป่วยและผู้สูงอายุนะคะที่สามารถที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยนะคะ หรือว่าอยู่ในระยะพึ่งพิงนะคะ รวมทั้งโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกนะคะ ที่ตอนนี้เป็นมีจำนวนมาก ทาง พี เอ็น ซี มีความพร้อมค่ะในการดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูด้วยสหวิชาชีพนะคะ ตรงนี้ก็ยินดีแล้วก็เปิดให้บริการแล้วนะคะ สามารถสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ